สวัสดีครับ น่ารักจังเลยน่ารักจังเลย จื้อดื้อจื้อดื้อ นอนลง นอนลงนอนลง นอนลงนอนลงนอนลงจุ๊บ กินข้าวหรือยัง กินข้าวหรือยัง กินข้าวหรือยังนุ่มๆจังเลยนุ่มๆจังเลย ดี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  ดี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  หันหน้ามานี่หันหน้ามานี่ หาดู รอรอไหมรอไหม เนี่ย รอไหม รอไหมตัดขนมาแล้ว รอไหม ใช่ใช่ นั่งลงนั่งลงนั่งลง นั่งลงเออนั่งลง นั่งลงนั่งลง นั่งลง เออ เฮ้เฮ้เฮ้ เหนื่อยอะ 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 จุก ดู นั่น ดูหูหูหูเหมือนกระตูนเลยอะ หัวมันก็ตูนเลยเหรอ ยัง จุก จะไปไหน หนีไปแล้ว นั่งลงนั่งลงเออ นั่งลง ดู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  ดูดู เย่ เย่ นั่น เสียงอะไรอ่ะ เสียงอะไร เสียงอะไร เสียงอะไรครับ เสียงอะไรครับ มองกล้องดิ นี่อยู่ใกล้ไป นี่มองหน้ามองนี่ มองมาทางนี้ ดูดิ ดิดิ ดิดิ เย่ อย่างนี้ดิ หนึ่ง นู่นนี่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 จุ๊บจุ๊บ